สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีซ่อมเครื่องถ่ายเอกสาร ผมจะลอง print report ดูนะครับ print front print พี ซี แอล นะครับ ลองปริ้นดู อาการที่ลูกค้าแจ้งมาคือ ถาดที่สอง ถาดที่สาม ถาดที่สี่นะครับ ใช้งานไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าใช้ถาดที่สองนะครับ กระดาษ reuse กระดาษรีไซเคิลถาดที่สองใช้งานไม่ได้นะครับ ถาดที่หนึ่งปริ้นได้ปกติ เครื่องถ่ายเอกสาร xerox ห้าสามสามห้า ครับผม นี้ปริ้นได้ปกติ ผมก็จะทดลองถ่ายครับผม ถ่ายเอกสารลอง ลองถาดที่หนึ่งก่อนครับ สตาร์ท ถ่ายได้ปกติครับผม ลองถาดที่สองครับ คือลูกค้าจะแจ้งมาว่ากระดาษติด ครับ ก็จะติดอยู่ที่ชุด B ครับ เซนเซอร์แจมแจ้ง ติดที่ชุด B ชุด B ก็ดูด้านข้างครับผม ถาดที่สอง ถาดที่สาม ถาดที่สี่ ใช้งานไม่ได้กระดาษจะขึ้นติดชุด B ตลอด นี่คือชุด B ครับผม ส่วนด้านบนนี้คือชุด A ครับ B เปิดฝาข้างชุด B ออกเลยครับ ครับ กระดาษก็จะติดครับ นำกระดาษออกครับผม ถ้าถาดสามถาดสี่ก็ขึ้นกระดาษติดที่ชุด B นะครับ ขึ้นแจ้งติดที่ชุด B กระดาษจะออกมาจาก ถาดกระดาษตลับกระดาษหน่อยๆครับ แล้วก็จะแจ้งติดที่ชุด B นะครับ คืออาการเสียครับ เปลี่ยนลูกยางแล้วนะครับ ลูกยางดึงกระดาษไม่หายนะครับ เปลี่ยนแล้วครับ ตอนนี้ก็ปิดเครื่องครับผม ปิดเครื่อง ดึงฝาหลัง ฝาหลังครับผม อ่ะ พอหน้าจอดับเราก็ปิด main power ครับผม สวิตช์ main power แล้วก็ถอดปลั๊กไฟครับ จากนั้นมาที่หลังเครื่องเลยครับผม ถอดฝาหลัง ตำแหน่ง แผง อี เอส เอส ออกครับ ผมจะทำเป็นภาพแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็ขันน็อตถอดฝาหลังออก จากนั้นเราก็ถอด แจ็ค connector ต่างๆ ออกจากแผง เอ็ม ซี ยู นะครับผม ก็นี่แหละครับ แผงที่เสียครับ เสียในอาการ กระดาษแจ้งติดชุด B ถ้าเราใช้งานถาดที่สอง ถาดที่สาม และถาดที่สี่ครับผม นี่คือแผงที่เสียนะครับ แผงสีเขียว แต่เราต้องใส่ ไอ ซี ชิปแปดขาตัวเดิมนะครับ นี่ครับ แผงใหม่ ด้านขวาครับผม แต่ใส่เอา ไอ ซี ชิปแปดขาตัวเดิมมาใส่แผงใหม่ครับผม แผง อี เอส เอส ขอโทษครับ แผง เอ็ม ซี ยู แผงใหม่ครับผม จากนั้นก็ยึดน็อต เสียบแจ็ค connector นะครับ คลิปนี้ผมถ่ายไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็คือ พอใส่แผง เอ็ม ซี ยู แผงใหม่เข้าไปก็ใช้ได้ครับผม และให้ลูกค้าทดลองใช้งานจริงนะครับ อาการคือ ถาดที่สอง ถาดที่สาม และถาดที่สี่ ใช้งานไม่ได้ขึ้นกระดาษติด กระดาษติดที่ชุด B อ้าวและอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือฝาชุด B ด้านซ้ายปิดไม่สนิทนะครับ อันนี้ลูกค้าก็แจ้งผมมาอยู่ด้วยครับผม เพียงแค่เราปิดฝา ชุด B ด้านขอบซ้ายให้สนิทครับ จากนั้นก็ทดลองถ่ายได้ปกตินะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมทดลองถ่ายแล้วนะครับ ใช้ได้ปกติ ที่หนึ่งก็ปกติ นี้ผมจะลอง ป้อนกระดาษใส่ถาดที่สามนะครับ แล้วก็ถาดที่สี่ เซฟ ถาดที่สาม ลองป้อนจ่ายด้านบนหัวปีกครับผม ดึงปกติ ถ่ายได้ปกติ ที่สี่ นี้ผมกดผิดครับ เซฟ แล้วก็สตาร์ท ถาดที่สี่ ใช้งานได้ปกติครับ นี้ผมก็จะเก็บฝาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวเสียคือแผง เอ็ม ซี ยู นะครับ นี่คือแผงที่เสียครับ แผงที่ถอดออก ขอบคุณครับ